สวัสดีท่านผู้ชมพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะพี่ๆนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะ วันนี้เนี่ย ผมเนี่ย ได้ฝันไว้นะเมื่อคืนนะพี่ๆนะเมื่อคืนเนี่ยผมได้ฝันว่า ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลเนี่ยบอกว่า ให้ผมเนี่ยกลับมายังที่เกิดเหตุนะที่ที่ผมเนี่ยได้เห็น ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลเนี่ยกลับสู่เมืองนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ผมเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมก็มาถึงที่แล้วนะพี่ๆนะ ก็คือเมื่อคืนนะผมฝันว่าท่านผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลนะเขาเนี่ยบอกให้ผมมาอย่างที่ที่เขาเนี่ยได้กลับไปนั่นแหละประมาณนั้นนะพี่ๆนะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะพี่ๆนะใครไม่อยากพลาดคลิปผมนะก็กดสั่นกระดิ่งไว้ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุเลยนะ จุดที่ ผมเนี่ย ได้พบกับผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลพี่นะ ทางเนี่ยก็ชันเอาเรื่องเลย ออกจากขึ้น ยากนิดหน่อยนะครับเกิดว่ากล้องสั่นยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ เผื่อพี่ๆทุกท่านเนี่ยยังไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลพี่นะ ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลเนี่ยเป็น ผู้นำนะ เป็นผู้นำ ของเมืองลับแลนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เป็นเพราะอะไรนะเขาถึงให้ผมมานะ แต่ก็มาไว้ก่อนนะเพราะว่าเผื่อเขาเนี่ยอาจจะมาบอกอะไรผมในฝันก็ได้นะ เพราะผมก็เป็นคนที่ เชื่อนะ เชื่อในเรื่องความฝันนะมันเคยเป๊ะนะ ก็เลย มาไว้ก่อนนะ นี่ก็คือยัง ยังจุดเกิดเหตุของท่านนะ ที่ท่านเนี่ย ได้กลับไปยังสู่เมืองลับแลนะ นี่นะพี่ ใกล้จะถึงแล้วนะ ตรงนี้เลย โอ้โห เห็นหรือเปล่าครับ นี่จะเป็นจุดที่ท่านเนี่ย นั่งกลับไปสู่เมืองลับแลนะ ไม่รู้ว่า ท่านต้องการอะไรกันนะ มาแล้วก็ไม่เจอใครเลยนะ ตอนในฝันก็ประมาณว่าให้ผมเนี่ยมาตรงเมืองลับแลแล้วผมก็ตื่นเลยเอ้ยขออภัย ตรงสถานตรงที่ผมฝันเป็นสถานที่ตรงนี้แล้วแล้วก็เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยมาตรงสถานที่นี้นะ แต่ก็ไม่เจอใครเลย คิดว่าผมน่าจะต้อง ลงไปนะพี่ เพราะไม่เจอใครเลยนะ ไม่เจอเลยนะ เฮ้ย พี่ ด้านล่างมันใครกันอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชายด้านล่างคือใครกันครับพี่ เฮ้ย พี่ อย่าบอกนะวันนั้นคือ เพชฌฆาต เพชฌฆาตตนที่ ผู้ใหญ่บ้านอยากให้ผมเจอด้วย
โอ้ย ไอ้หนุ่ม
ครับครับ
เอ็งไปไหนวะ
ผมผมมามาดูลาดลาวครับเมื่อเมื่อคืนผมฝันนะครับ ผมฝันถึงผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลเขาให้ผมมาตรงที่นี้ครับท่าน ท่านท่านเป็นใครครับท่าน
เอ็งมาคนเดียวหรือ
ครับท่านผมผมมาคนเดียวครับ
มาทำอะไรแถวนี้
ผมผมมาดูวิแววครับท่านผมมาดูลาดลาวครับมาดูลาดลาวแถวๆสถานที่นี้ครับ
มาหาใครหรือเปล่า
ผมก็เมื่อคืนเนี่ยผมฝันนะครับท่านผมฝันว่า ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลเนี่ยเขาเนี่ยให้ผมมาตรงสถานที่นี้นะ ท่านพอจะรู้จักบ้างไหมครับผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลครับท่าน
วันนี้เขาไม่มา แต่ ข้ามาในนาม ของผู้ใหญ่ เองใช่ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่าน ว่าแต่ท่าน ท่านเป็นใครครับ
ข้ามีชื่อว่า นรสิงห์
นรสิงห์ พี่นะ ผมไม่เชื่อนรสิงห์แล้วแล้วว่าแต่ท่านท่านเป็นใครล่ะครับ
ข้าเป็นเพชฌฆาต
โหแล้วท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านท่านไม่กลัวตกหรอครับท่านที่มันสูงมากเลยนะ
ข้ามาเฝ้าดูไอ้สองตัว ที่โดนท่านใช้ขังไว้ด้วย
อะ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 ไรอะไรนะครับท่าน
ข้ามาเฝ้าดูไอ้เพชฌฆาตสองตัวที่โดนท่านใช้ขังเอาไว้
อ๋อเมื่อเมื่อกี้นี่มีเพชฌฆาตสองตัวโดนลุงชัยเล่นงานได้แล้วครับท่าน
ใช่
อืม
แต่เขาอยู่คนละกลุ่มกับพวกข้า
อ๋อ ก็คือแบบ แล้วท่านมีภารกิจอะไรของท่านหรือเปล่าครับท่าน
ข้าไม่มีหรอก
อืม
ข้าไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยเบียดเบียนคนดี
อ๋อ โอ้ท่านแบบดีมากเลยครับท่านท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเด็กที่มีปานใช่ไหมครับท่าน
ไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อครับ
พวกนั้น
ขอบขอบคุณท่านมากๆเลย
มันแค่บ้าอำนาจ บ้าพลัง บ้าวิชา
ขอบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ท่านไม่ไปเบียดเบียนใครนะครับท่าน
ใครไม่ทำข้า ข้าก็ไม่ยุ่งมันกับมันหรอก
อืม
เอ็งเชื่อข้า
ผมผม
แต่ ข้าอยากจะบอกเอ็ง
ครับ
ว่าให้ไอเด็กที่มีปานที่อยู่ตรงหน้า
ครับผม
ดูแลตัวเอง และระวังตัวไว้
ครับตอนตอน
ตอนนี้ มีเพชฌฆาตทั้งดีและไม่ดี แต่ คนที่ไม่ดี ก็อยากจะเอาชีวิตของมัน
ได้ครับท่านผมพี่ เหมือนท่านผู้นี้เนี่ยจะรู้จักกับลุงชัยด้วยนะเขาเนี่ยเรียกลุงชัยว่าท่านเลยแสดงว่า
ท่านชัย
อืม
เขาเป็นอาจารย์เป็นเหมือนกับพ่อของข้า
อืม
เป็นเหมือนกับครูของพวกเรา
อืม
เป็นคนมีบุญ
คือเขาเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะครับท่านลุงชัยเนี่ย
คนมีสัจจะ มีจรรยาบรรณ ท่านก็ดีพอตัว
โหผมว่าไม่ใช่พอตัวแล้วผมว่าดีมากๆเลยครับท่านสำหรับผมนะ
ใครที่คิดจะเอาชีวิตท่านชัย ส่วนใหญ่
จุดจบแบบจะไม่สวยใช่ไหมท่าน
จบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ใช่ครับท่านผมผมเห็นมาหลายหลายตัวอย่างเลย ที่ท่านพูดนะถูกทุกอย่างเลยครับท่าน
ท่านชัย เขาเป็นคนไม่ยุ่งกับใคร แต่ หากจะได้ยุ่งกับเขา ถ้าแตะแม้แต่รูขุมขนของท่านชัย เขาจะตามสุด แล้วตามลากคอทีละคน
อือหือ
แม้กระทั่งหัวหน้าเมืองของข้าก็ยังไม่กล้ายุ่ง
อือหือ
เพราะเขาเป็นคนมีศีลธรรม
อืม
ผู้คนในเมืองของข้าต่างยกย่องให้เขาเป็นครู เป็นผู้สอน เหมือนกับผู้สอน
พี่พี่นะ ท่านเนี่ยบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยยกให้ลุงชัยเนี่ยเป็นผู้สอนนะ
เขาเป็นครูของเราทุกๆคน สอนให้รู้เรา สอนให้เรารู้จักความดีความชั่ว
ใช่ครับท่านท่าน
สอนให้เรารู้จักเมตตาคนอื่น ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ ผู้ใดที่คิดกับท่านชัยไม่ดี ข้าน้อยผู้นี้ จะตามลากคอช่วยท่านชัยเอง
โอ้แสดงว่าท่านก็แบบ มีวิชาพอตัวเลยใช่ไหมครับท่าน
ไม่มีหรอก
แต่ว่าลุงชัยก็เค้นแล้วก็ฝึกฝึกสอนท่านมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับท่าน
สอนพวกเราทุกๆคน สอนให้ช่วยเหลือคนอื่น สอนให้ป้องกันตัวเอง
อืม อืม
สอนให้รู้จักสู้คนอื่น หากเราไม่ผิดก็ต้องสู้ให้สุด ไอ้สองตัวนั้น มันคิดไม่ดีกับท่านชัย มันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ ตัวข้าคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ใช่ครับท่านเพราะว่าเรื่องนี้นี่ ผมเป็นท่านผมก็จะไม่ช่วยกับไอ้สอง คนที่ท่านบอกนะผมคิดว่า ก็คือแบบที่ท่านเห็นนี้มันประมาณไหนท่านพอจะบอกให้ผมได้หรือเปล่าครับ
เห็นอะไรเหรอ
ก็เหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยครับไอ้ที่ท่านบอกว่ามีเพชฌฆาตสองตนจะมารังควานลุงชัยอะครับมันเป็นประมาณไหนท่านพอจะบอกให้ผมทราบได้ไหมครับ
ตามหน้าตาเลย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งคอยตามหลังลุงชัยมา
อืม
หรือไอ้ตัวนั้นเหมือนกับเอง แต่ ใครที่รู้จักลุงชัยแล้วสนิทกับลุงชัย ลุงชัยก็จะรัก
อืม
รักสุดหัวใจรักเหมือนลูก ถ้าเด็กคนนั้นมันดีด้วย แม้แต่เสี้ยวเล็บ แม้แต่รูขุมขน ลุงลุงชัยก็จะไม่ให้แตะ
พี่ๆไม่ต้องแปลกใจเลยนะที่ท่านผู้นี้เหมือนลุงชัยนะเพราะว่าท่านผู้นี้เนี่ยมีการอบรมมาจากลุงชัยเป็นอย่างดีเลยแม้แต่คำพูดคำจานี่คือแบบ ผมคิดว่าเป็นลุงชัยร่างสองเลยพี่เพราะว่าท่านเนี่ยช่างเหมือนซะเหลือเกินนะ ผมจะจำชื่อท่านไว้นะครับท่านนรสิงห์ใช่ไหมครับท่าน ผมจะจำชื่อท่านไว้นะครับ
เอ็งจับได้แล้ว
อืม
เชื่อข้า
ได้ครับท่านแล้วว่าแต่ ว่าแต่ความฝันของผมนี่พอจะเชื่อได้ไหมท่านที่แบบว่าท่านผู้ใหญ่อะครับที่เขาได้กลับสู่เมืองของเขาแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมนอนใช่ไหมเขาเนี่ยมาเข้าฝันผมครับท่าน เขามาเข้าฝันผมแล้วบอกว่าให้ผมเนี่ยมายังบริเวณนี้หรือว่าเขามีกระจิตกระใจอยากจะให้ผมเนี่ยมาพบปะกับท่าน
ประมาณนั้นแหละ เอ็งเจอใคร ก็ต้องคนนั้นแหละ แต่ถ้าเอ็งเจอเพชฌฆาตกางเกงเหลือง เอ็งต้องระวังไว้
โอ้ครับท่านผมขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับท่าน
ข้านั่งมองดูมันสองคนมานานแล้ว ข้าว
แต่ว่า
นิสัยไม่ค่อยจะดีก็ต้องตามนั้นแหละ
อืมพี่ ท่านนรสิงห์พูดเนี่ยคือถูกทุกอย่างเลยพี่ แล้วก็คำพูดคำจาเนี่ยพี่ๆท่านไหนคิดว่าเหมือนลุงชัยมั้งครับผมคิดเนี่ยเหมือนลุงชัยร่างสองมากเลยนะ ไม่แปลกนะที่เขาเนี่ยจะมีคำพูดคำจาเหมือนลุงชัยนะ เขาเนี่ยได้มีการอบรมมาจากลุงชัยเป็นอย่างพิเศษไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การป้องกัน ศิลปะความดีความชั่ว ลุงชัยเนี่ย ได้สอนท่านนรสิงห์มาเป็นอย่างดีเลย ว่าแต่ท่านพอจะทราบไหมครับว่าเหตุผลใดที่ ผู้ใหญ่บ้านของเมืองท่านเนี่ยถึงให้ผมได้มาพบปะกับท่านครับเขามีเหตุผลอะไรหรอครับ
ให้มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับไอเด็กปานคนนั้นเฉยๆบอกมันให้ระวังตัวให้ดีๆ
อืม อืมโอ้พี่พี่แสดงว่าความฝันผมเนี่ย ท่านน่าจะต้องการมาบอกนะแล้วก็ต้องการให้ผมเนี่ย มาเจอกับ ท่านนรสิงห์นะ โอ้ครับท่านเดี๋ยว เพชฌฆาตตนไหนเนี่ยอุ๊ย ทำอะไรอะครับท่าน แล้วว่าแต่ท่านพอจะเคยเจอไหมครับเด็กมีปานคนนั้น
ไม่รู้แต่เห็นเพชฌฆาตในเมืองของข้าบางกลุ่ม พูดถึงมันไอ้พวกบ้าอำนาจพวกนี้ ข้าก็ไม่อยากจะยุ่งสักเท่าไรแต่อีกหน่อย
อืม
บ่อยๆข้าก็พร้อมจะช่วยเด็กบานคนนั้น เพราะว่าเห็นใจมัน
อืม
มันเป็นเด็กตาดำๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืมแล้วก็คือแบบท่านคนหนึ่งคือแบบไม่ยุ่งไม่อะไรเลยใช่ไหมท่าน
มีพวกข้าอีกหลายคน ที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดแบบนี้
อืม
แต่ ข้าเชื่อว่าถ้ายังมีท่านชัยอยู่ ไอเด็กปานคนนั้นต้องมีชีวิต
โหท่านคือแบบผมเนี่ยเป็นห่วงน้องต้นมันมากๆเลยนะ เด็กมีปางคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าน้องต้นมันท่าน ผมเป็นห่วงน้องมากเลยผมกลัวน้องจะไม่ปลอดภัยอะครับท่าน
ต้นมันหรือ
ใช่ครับท่าน
ทำไมเป็นมงคลจัง
น้องชื่อต้นมันครับท่านน้องมีชื่อว่าต้นมัน ผมผมแบบขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะท่านที่ท่านน่ะมาเตือนมาสอนผมนะ ผมจะเอาความรู้ที่ท่านบอกผมมาเนี่ยไปไปใช้ในชีวิตประจำวันนะท่านนะ
กลับเถิดหนุ่มเอ้ย รีบกลับเถิด ก่อนที่เพชฌฆาตอีกกลุ่มหนึ่ง จะมาตามเอาเพื่อนมันแล้วก็เห็นเอง เองจะซวยไปด้วย
ได้ครับท่านว่าแต่ก่อนกลับนี้ท่านพอจะมีแบบว่าคำพูดคำสอนคำบอกกล่าวให้ใคร ที่กำลังคิดไม่ดีทำไม่ดี ให้รับฟังได้บ้างไหมครับท่าน
ไม่มีอะไรจะพูดหรอกหนุ่มเอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดให้เองฟัง แต่คิดดีทำดี ทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว
อืม
พูดให้น้อย ทำให้เยอะการกระทำต้องมาก่อน
ถูกถูกครับท่านที่ท่านพูดนี่ผม ผมเคารพในการคำพูดของท่านสุดๆเลยท่าน ท่านเนี่ยพูดถูกทุกอย่างเลยครับท่าน ขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่คอยเตือนคอยสอน
รีบกลับเถิดหนุ่มเชื่อข้าเถิด
ครับท่านงั้นเดี๋ยว
ก่อนที่เพชฌฆาตอีกกลุ่มหนึ่ง จะมาตามไอ้สองตัวนี้ โดนท่านชัยขังไว้แล้วมาเห็นเอง
ครับท่าน อืม
เองจะซวยไปด้วยนะ
ครับท่านแสดงว่า
ใจไหม
เข้าใจครับท่านแสดงว่าตอนนี้ท่านก็จะไปแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละ
ก็คือสรุปแล้ว สิ่งที่ผมฝันเมื่อคืนเนี่ยก็
รีบกลับไปเถิด
ครับท่าน
เอ็งเชื่อข้า
ครับท่าน ท่านจะไปแล้วใช่ไหมครับท่าน
ข้าจะไปแล้ว
ครับท่าน ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ย ท่านนรสิงห์นะพี่ๆนะก็ได้กลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ท่านบอกผมว่าให้ผมเนี่ย กลับไปได้เลยนะพี่ๆนะ ก็คิดว่าผมก็คงจะต้องกลับไปแหละเพราะว่า ขืนอยู่ต่อนานเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นเรื่องดีนะท่านบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะไปเจอเจ้าเพชฌฆาตสองตนนั้นที่โดนลุงชัยจับตัวไว้เนี่ย มาดักได้นะแต่ว่ามันก็ออกมาทำอะไร เยอะแยะมากมายไม่ได้นะพี่ๆนะ ผมเนี่ยรู้สึกว่าชอบใจในท่านนรสิงห์เอามากๆเลยนะ ท่านเนี่ยเป็นคนดีเหลือเกิน ท่านเนี่ย ได้รับคำสั่งสอนมาจากลุงชัยนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าลุงชัยน่ะกับท่านนรสิงห์เนี่ยน่าจะ รู้จักกันนะหรือไม่ก็ ผมนี่อยากจะเรียกว่าลุงชัยร่างสองแล้วนะท่านนรสิงห์น่ะคำพูดคำจาคือเหมือนลุงชัยสุดๆเลยนะพี่ๆนะ ก็เควี่เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะพี่ๆนะ ใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดสั่นกระดิ่งไว้ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องต้นมันเนี่ยหลุดรอดจากเพชฌฆาตด้วยนะครับพี่แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆสวัสดีครับ